ภัยอะไรขึ้นมา
จังหวัดพังงาฝึกอบรมทบทวนทีมกู้ชีพกู้ภัยประจำปี 2557 เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2557 ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงา อำเภอเมืองพังงา นายประยูร รัตนเสนี รักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมทบทวนทีมกู้ชีพกู้ภัย ประจำปี 2557 โดยมีนายนิกร จันทร์อำไพ นายอำเภอเมืองพังงา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกทีมกู้ชีพกู้ภัย และอพปรในพื้นที่อำเภอเมืองพังงาและอำเภอทับปุด และอำเภอเกาะยาวเข้าร่วม นายสมเกียรติอินทรคำ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงากล่าวว่า การฝึกอบรมจะดำเนินการรวม 3 รุ่น 50 คน ใช้ระยะเวลาในการฝึกรวม 5 วัน เพื่อจะได้ทบทวน ฟื้นฟู และถ่ายทอดความรู้ใหม่ๆให้กับผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม ซึ่งจะเป็นการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากร ครูฝึก จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา สำนักงานกสทช.เขต 11 ภูเก็ต และศูนย์นเรนทรจังหวัดพังงา คาดว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรม จะสามารถนำความรู้
จะเบาลงอะไรนะมันจะเข้าสู่ช่วงปลายปีแล้ว
และนำไปใช้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
พอช่วงเข้าปลายปีเนี่ย
ในด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยด้านต่างๆได้เป็นอย่างดีต่อไป
เรื่องของ สิ่งที่จะเกิดอุบัติเหตุ คือทางถนนทางรถยนต์เพราะว่ามันเข้าช่วงฤดูการท่องเที่ยว high season ใช่ไหมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนต้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้น รถลาต่างๆเนี่ย จะผ่านในพังงาเนี่ยมหาศาลเพราะว่าจะต้องผ่านกระบี่ผ่านพังงาเข้าภูเก็ตและเส้นทางของเราเนี่ยอย่างที่บางเตย
เชือกกันที่บอย ตัวเบกเป็นถุงเชือกที่ใช้ในการโยนช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ
อ๋อกรุณาหมายถึงว่าแล้วโยนแบบไหน
ไปเลย ครับมันจะคลายตัวเองเลยไป เห็นแบบ งอๆนี่ไม่เป็นไรแต่มัน ครับครับครับ
ยาวมากเป็นร้อยเลย
นะครับ สมมติเขาจับผู้ประสบภัยได้เราก็สามารถดึงเขาเข้าปากได้เลยโอกาสที่ผู้ประสบภัยจะกอดรัดนักกู้ภัย
ครับ แต่การจับเราก็ต้องล็อกคอ เราเห็นนี้ดูแล้วมันเหมือน มันจะพันกัน
พอใกล้จะถึงนู่นก็ทำการล็อกเชือกเอาไว้